เมื่อก่อนจะเห็นว่าเวลามานอนเนี่ยจะมีแบบถุงกระเป๋าน้ำร้อนต้องคอยประคบตลอดเลย เพราะว่าทำกับข้าวแล้วก็ชอบปวดเมื่อยใช่ไหมคะ
ใช่
หลังจากที่ลองใช้ VNU ไปแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างอยากให้เล่าให้เพื่อนๆฟัง
เดิมเลยเนี่ย มาเป็นคนต้องกินไอ้ยาลดไขมัน
มองนี้นะ
แล้วมันทำให้ปวดเมื่อย ปวดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย ตอนนี้เอ็มเอาให้นี่เอา VNU ให้กินเนี่ย กินไปได้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ทุกอย่าง มันไม่มีอาการ
อืม
หลังจากมากินไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันไม่มีอาการ
อืม
พอไม่มีอาการก็ ยาลดไขมันก็ กินบ้างไม่กินบ้างเพราะว่ามัน ไม่ได้เกินแต่นี่ว่ากินตัวนี้ประจำดีขึ้นเยอะทุกวันนี้ไม่มีอาการแล้ว
อื ม
ไม่ปวด
โอเค ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วถ้ากินตัวลดไขมันนะคะ มันจะไปทำงานกับหลอดเลือดเรา แล้วก็หลอดเลือดเราก็อาจจะอักเสบได้
ใช่ ใช่
เราก็มีการปวดเนื้อตามตัวแบบว่าตัว VNU เนี่ยจะช่วยลดการอักเสบของทั้งร่างกาย แล้วก็ลดถึงการอักเสบของหลอดเลือดด้วยนะคะ ตัวนี้ก็
อืม
ช่วยได้ดี
ได้ดีมากเลย
จะทานอีกไหมคะ
แน่นอนค่ะ เท่าไหร่ก็ไม่พออยู่แล้วต้องทานต่อเนื่องนะคะ แต่ตอนเนี้ย ติดใจแล้วติดรสชาติแล้วรสชาติกินง่าย
อืม
รสชาติดีเหมือน คล้ายคล้ายๆขมิ้นชันอะ แต่มีส่วนผสมหลายตัวเลยโอเคเลยรสชาติดีมาก
อืม เยี่ยมเลย